มาฝึก lat pull down กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องของมันนั่นเองก็จะมีไอ้ที่แท่นจับอะค่ะให้เราดึงลงมา ส่วนตรงที่ลูกศรชี้นะคะ ก็จะเป็นที่ล็อกขาเราไว้ให้แน่นนะคะ ไม่ให้ขยับไปมา เลือกระดับการปรับให้เหมาะสมกับเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความหนักนะคะที่เราจะใช้เล่นสำหรับมือใหม่นะคะ เก๋แนะนำให้เลือกน้ำหนักเบาๆก่อน เน้นฟอร์มให้ถูกต้องก่อนนะคะ แล้วถึงไปเพิ่มปริมาณทีหลังค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ จับบาร์ด้วยความกว้างที่ประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่เราเล็กน้อยนะคะ ลองดึงลงกันนิดนึงก็ได้ จะได้ดูว่ามันกว้างไปหรือเปล่า มุมพอดีไหมค่ะ เมื่อจัดท่าได้แล้วนะคะ ให้ค่อยๆดึงด้ามจับลงมาจนถึงเกือบอกเลยนะคะ พร้อมหายใจออก ตอนปล่อยขึ้นนะคะ หายใจเข้า ดึงลงหายใจออกค่ะ ขณะที่ดึงลงมานะคะ ให้ออกแรง control ที่กล้ามเนื้อหลังไว้เป็นหลักนะคะ ตอนที่ปล่อยด้ามจับขึ้นไปเนี่ย ก็ให้ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อหลังออกค่ะ ช้าๆนะคะ เน้นฟอร์มให้ถูกต้องก่อน อย่าลืมเรื่องการหายใจด้วยค่ะ พยายามยืดอกหรือแอนอกด้วยนะคะ แล้วก็กดบ่าลงด้วยขณะฝึก จบแล้วนะคะสำหรับท่าฝึกนี้ ยังไงก็ลองเล่นที่ 12-15 ครั้ง 3 เซตดูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย